เพิ่นมาตัดหญ้าครับนี่ให้วัวนะครับ น้าพ่อหมีเป็นดาราประจำผมเลย ไม่ว่าจะยามตรงนะครับ ยามตรงตัดใบข้าวนี่แหละครับ วันนี้ออกมาหาหญ้านะครับ ในนานะครับ ในคันนานะครับนี่กับรถสุกคู่ใจนะครับ รถเข็นนี่ครับกำลังสิเริ่มตัดครับนี่ วิถียามเช้านะครับ ของคนเลี้ยงงัวนะครับ ตัดหญ้าให้วัว นี่ครับ ตัดหญ้าในคันนา บรรยากาศเช้าๆ นั่นคือถนนระหว่างหมู่บ้านนะครับเนาะ รถสองคันแล่นตามก้นกันอยู่นี่ นี่แหละครับ ป.6 ป.4 ส่งลูกจบปริญญาตรีโดยอาชีพทำนานี่แหละครับ บ่ธรรมดา ในความขยัน ในความอดทนนะครับ ในคนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มีความอดทนสูงนะครับ ผ่านหลายช่วงประสบการณ์ หลายช่วงวิถีชีวิต หลายฝนฟ้าอากาศ กับอาชีพดั้งเดิมนะครับ เลี้ยงงัว เฮ็ดนา ส่งลูกเรียนนะครับ นี่คือต้นหญ้าในข้าวครับนี่ ทำไมต้องตัดข้าวนะครับ เบิ่งติล่ะครับ หญ้านะครับ หญ้าดาวกระจาย หญ้าสามเหลี่ยมเพิ่นว่า อู้ หลายอีหลีครับ นี่หญ้านะครับ ในคันนานะครับ นี่ครับ นาที่ตัดใบข้าวใหม่ๆ เนาะ ทำไมถึงตัด เพราะว่าหญ้ามันเยอะนะครับ กว้างเลยครับนี่ ตัด 1,000 เลย นี่ครับ ท่ามกลางบรรยากาศที่อากาศที่ดีแฮงมื้อนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับการตัดหญ้ายามเช้าๆ นะครับเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งวิถีชีวิตนะครับ กับอาชีพเสริมนะครับ ควบคู่กับการทำนานะครับ ช่วงนี้เพิ่นว่างัวมันบ่ค่อยมีราคา แต่ว่าก็ต้องเลี้ยงคือเก่า เพราะว่าเป็นอาชีพที่เคยทำมานะครับ แล้วก็มีพื้นที่ มีสวน มีหญ้าในคันแทนานะครับ ก็เลยต้องเฮ็ดนะครับ นี่ ชาวนารุ่นนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวนะครับ ผ่านเรื่องราวหลายเรื่อง ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่นะครับ ประสบการณ์หลายนะครับ ในการประกอบอาชีพแบบนี้นะครับ คันให้ผมไปเฮ็ด ผมก็เฮ็ดบ่ได้คือเพิ่นดอก ในความขยันแต่ละมื้อเนาะ อาชีพของแต่ละคนบ่คือกัน แต่ก็สามารถสร้างคน สร้างงานนะครับ สร้างหยังก็เพิ่น สร้างอาชีพให้เจ้าของได้ในการเลี้ยงชีวิตในแต่ละปีไปได้นะครับเนาะ เป็นแบบอย่างของความขยัน ได้เบิ่งกันมื้อนี้นะครับ ส่งลูกจบปริญญาตรีสองคนได้ครับ ผมบ่ธรรมดาเด้นะครับ ตัดหญ้าเลี้ยงงัวเฮ็ดนาแบบนี้แหละเนาะครับเนาะผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ